กฎแห่งกรรม เรื่อง พิจารณามรณสติ การสูญเสียของที่รัก เวลาที่มนุษย์เราประสบกับความพลัดพรากจากกัน เรียกว่าสูญเสียในสิ่งต่างๆ เช่นเงินทองของมีค่าหาย หรือถูกคนลักขโมยในสิ่งต่างๆ เหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถนำเอามาใช้ในการเจริญมรณสติได้ใช่หรือไม่ ความตายคือที่สุดของความพลัดพราก ความสูญเสีย จะเตือนให้ใจมนุษย์เราตระหนักว่า ความพลัดพรากเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์ อะไรที่เป็นของของเรา มันไม่เคยอยู่กับเราไปได้ตลอด การสูญเสียนั้นยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ จะช่วยฝึกฝนจิตใจให้เราได้รู้จักการปล่อยวาง ลองคิดดูถ้าหากว่า เกิดเงินทองของมีค่าหายแล้ว เราจะทำใจไม่ได้ เมื่อถึงวันที่เราต้องจากลาโลกนี้ไป เราก็จะทำใจได้อย่างไร เพราะเราจะต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่มากมาย ก็ต้องสูญเสียทั้งหมดไป ถ้าเรายังนึกเสียดายในสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วเราจะไม่เกิดความทุกข์หรือ เมื่อเกิดความทุกข์จากการต้องพลัดพรากจากสิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุภายนอกที่มีอยู่ ว่าเรานั้นจะต้องจากมันไปอย่างแน่นอน ความสูญเสียพลัดพรากจากทรัพย์สมบัติหรือผู้คนต่างๆที่เป็นบริวารรอบกายเรา แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาก็ตามที แต่มีประโยชน์อย่างมาก ถ้าหากรู้จักมองให้เป็น คือนอกจากเรื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงสัจธรรมของความจริงที่ว่า ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ ความพลัดพรากเป็นธรรมดาของชีวิต ยังเป็นเครื่องฝึกใจให้เราได้รับรู้จากวิธีการปล่อยวาง เพราะวันนี้ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ ปล่อยวางไม่เป็น แล้ววันหน้าเราจะทำใจได้อย่างไร เราจะไม่ทุกข์ใจหรือ เมื่อเราต้องมาเจอกับการพลัดพรากจากสิ่งทั้งหมดที่มีอยู่ เพราะการมรณา การสอนใจของเราว่า ความพลัดพรากสูญเสียเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์ก็ดี การเตือนใจให้รู้จักการปล่อยวางก็ดี ทั้งสองอย่างนี้คือประโยชน์ที่เราจะได้จากการสูญเสียทรัพย์สมบัติหรือพลัดพรากจากของที่เรารักเป็นตัวกระตุ้นให้เราต้องมาเจริญมรณสติให้ได้ดี ถ้าหากพิจารณาแบบนี้แล้ว เมื่อประสบพบเจอกับความพลัดพรากสูญเสีย ขณะเดียวกันก็จะเป็นบททดสอบ ที่จะช่วยให้เรานั้นรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้ดีอีกด้วย เมื่อเห็นประโยชน์อย่างนี้แล้ว เวลามีสิ่งของต่างๆวัตถุภายนอกของเรานั้นสูญหายไป ก็อย่าไปมัวเสียอกเสียใจหรือเก็บมาเป็นความทุกข์กับตัวตน ให้ตั้งสติแล้วถือว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นครูที่จะสอนใจและฝึกใจของเรา ถ้าทำใจแบบนี้ได้ก็เรียกได้ว่า เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีนั่นเอง ทั้งหมดนั้นเป็นการเจริญมรณสติที่มนุษย์น่าจะกระทำได้ในชีวิตประจำวันของตน และควรกระทำทุกๆวันอีกด้วย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสในเรื่องนี้ว่าการเจริญมรณสติเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกลมหายใจเข้าออก มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสถามพระสาวกว่า เจริญมรณสติกันอย่างไร ภิกษุรูปหนึ่งตอบว่าระลึกอยู่เสมอว่า อาจมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงหนึ่งวันและหนึ่งคืนเท่านั้น รูปที่สองที่สามตอบว่าระลึกอยู่เสมอว่าอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่วันหนึ่งหรือครึ่งวัน รูปที่สี่และรูปที่ห้าตอบว่า ระลึกอยู่เสมอว่า อาจมีชีวิตอยู่แค่ฉันอาหารมื้อหนึ่งหรือครึ่งมื้อก็จะจากไป รูปที่หกตอบว่าระลึกอยู่เสมอว่าอาจมีชีวิตอยู่แค่เคี้ยวอาหารได้ 4-5 คำก็จะจากไป รูปที่เจ็ดตอบว่าระลึกอยู่เสมอว่าอาจมีชีวิตอยู่แค่เคี้ยวข้าวได้หนึ่งคำก็จากไป ส่วนรูปสุดท้ายตอบว่า ระลึกนึกอยู่เสมอว่าอาจมีชีวิตอยู่เพียงชั่วขณะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกก็จากไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสาวกทั้งหกรูปแรกนั้นยังมีชีวิตที่ยังมีความประมาทอยู่ สาวกที่ไม่มีความประมาทคือสองรูปสุดท้ายที่พิจารณาว่า เราอาจมีชีวิตอยู่เพียงแค่ทานอาหารได้แค่คำเดียว หรือแค่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเท่านั้น ก็จะจากไป เพราะฉะนั้น มรณสติจึงเป็นสิ่งที่ต้องกระทำอยู่ตลอดเวลานั่นเอง สรุปความว่า ประโยชน์ของมรณสติมีอยู่3ประการ ประการที่1การเจริญมรณสติ ทำให้ขวนขวายในสิ่งที่เราชอบผัดผ่อน ในชีวิตเรามีสิ่งสำคัญมากมายที่ควรกระทำแต่เราไม่ได้กระทำ เพราะเรามัวแต่ผัดผ่อนอยู่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าไม่มีเส้นตายในชีวิต ทุกวันนี้เป็นชีวิตที่วุ่นวายกับการแข่งขัน ให้ทันกับเส้นตาย เรามัวแต่ทำโน่นทำนี่เพราะมีเส้นตายส่วนใหญ่มักได้แก่การประกอบอาชีพการงานแต่บางทีก็เป็นงานในสังคมหรือความสนุกสนานเพลิดเพลิน ในทางตรงกันข้าม สิ่งที่ควรกระทำเช่นการปฏิบัติธรรมะการฝึกฝนจิตใจการให้เวลากับครอบครัวการดูแลบิดามารดาเรามักจะผัดผ่อนก่อน เพราะมันไม่มีเส้นตายกำหนดให้ จะทำเมื่อไรก็ได้คิดว่ายังมีเวลาอยู่ นั่นคือเกิดความประมาทแล้ว แต่ถ้าเราระลึกถึงความตายอยู่สม่ำเสมอว่า จะเกิดขึ้นกับเราหรือคนที่เรารัก สิ่งที่เรารักเราหวงแหนเมื่อไรก็ได้เราก็มักจะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเลยโดยง่าย หรือผัดผ่อนว่าเรื่องอย่างนี้เอาไว้ทีหลังก็ได้ ตรงกันข้ามเราจะเร่งทำในสิ่งเหล่านี้ทันทีที่มีโอกาสกระทำได้ ความขวนขวายไม่ผัดผ่อนในพระพุทธศาสนาเรียกว่า ความไม่ประมาท ในประการที่สอง มรณสติทำให้เราปล่อยวางในสิ่งที่เราชอบยึดติด เรามักจะชอบยึดติดในเรื่องของความรักคนรักทรัพย์สมบัติเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ การระลึกถึงความตายได้จะเตือนใจให้เรานั้นเห็นความสำคัญของการปล่อยวาง เพราะในที่สุดแล้วมนุษย์เราทุกคนต้องจากสิ่งเหล่านี้ไปหมดสิ้น ยิ่งนึกถึงการตายบ่อยครั้งเท่าไหร่ ก็จะปล่อยวางได้ง่ายเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ควรปล่อยวางไม่ได้มีแต่สิ่งที่เรารักหรือให้ความสุขกับเราเท่านั้น แม้แต่สิ่งที่เราไม่รักเช่นความโกรธความเกลียด ความรู้สึกผิด ก็เป็นสิ่งที่เราควรปล่อยวางด้วย เพราะถ้าเราไม่ปล่อยวางมันก็จะทำให้เรานั้นเกิดความทุรนทุรายเจ็บปวดอาจถึงกับนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้ บางคนทำความดีมามากมาย แต่เวลาที่จะเกิดเป็นมรณสติ ก็ไปนึกถึงความไม่ดีที่เคยกระทำเอาไว้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามเป็นเรื่องอกุศลก็ตาม ที่เกิดขึ้นในใจแม้เพียงชั่วขณะเดียว ก็สามารถที่จะพาให้ตนเองไปสู่ทุคติได้ ตามความรู้สึกผิดว่าเคยทำความไม่ดีบางอย่างเอาไว้บ้าง หรือความโกรธแค้นพยาบาทใครบางคน สามารถรบกวนจิตใจในยามนี้ได้ ทำให้ไปจุติในสิ่งที่ไม่ดีได้นั่นเอง ดังนั้นต้องรู้จักการปล่อยวางในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ และต้องฝึกปล่อยวางเสียตั้งแต่วันนี้ เวลาที่เราโกรธใคร อย่าโกรธนาน เพราะเมื่อเราโกรธใครแล้ว หากยังมีความโกรธอยู่ เราก็จะไปสู่ทุคติทันที เวลาที่มีความโกรธเกิดทะเลาะวิวาทกับใคร บางครั้งโกรธใครจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง ก็ขอให้นึกถึงในสิ่งที่จะต้องมรณาไว้บ้าง จะช่วยให้เรานั้นได้ตั้งสติว่า จะมัวโกรธกันทำไม อีกไม่นานเราก็จะต้องจากกันไป บางคนพอนึกถึงเรื่องนี้ก็คิดได้ว่าเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก คนเราเวลามีความทุกข์อะไรก็ตาม ลองนึกถึงสิ่งที่เราจะต้องจากกันไปบ้าง จะรู้สึกเลยว่าที่กำลังทุกข์อยู่นี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับความตาย การจากไป พอคิดได้อย่างนี้แล้วความทุกข์จะเบาบาง หรือหลุดไปได้ทันที มรณสติจะเตือนใจให้มนุษย์เราได้ปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าคนรักสิ่งของที่หวงแหน รวมทั้งสิ่งที่ไม่ดีที่ติดค้างไว้ในใจของเราอีกด้วย ประการที่ 3 มรณสติช่วยเตือนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของวันนี้ หรือวันพรุ่งนี้ เพราะเราคิดว่าเรายังมีเวลาอยู่ได้อีกหลายปี แต่ถ้าเรารู้ว่าเราต้องจากไปในคืนนี้และนาทีนี้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาจะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมาทันที จะไม่ปล่อยให้เวลานั้นผ่านไปเลยโดยเปล่าประโยชน์หรือไร้สาระ คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายๆต่างๆ แล้วรู้ว่าจะมีเวลาอยู่ในโลกใบนี้อีกไม่นาน เขาเหล่านั้นจะมีความรู้สึกเลยว่าชีวิตในแต่ละวันนั้นมีความหมายมากมาย ในทำนองเดียวกันถ้าหากว่าเราเตือนใจตัวเอง เตือนใจลูกหลาน คนที่เรารักและพ่อแม่ของเรา เขาทุกคนเหล่านั้นอาจจะยังมีวันนี้ แต่ในวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเขาอยู่แล้วก็ได้ จะต้องรู้สึกเลยว่า การที่เขายังมีชีวิตอยู่กับเรานั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในแต่ละวัน แต่ละชั่วโมงที่เขายังอยู่กับเราได้ และจะมีความหมายมากๆ เราจะไม่ปล่อยให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จะให้เวลากับเขาอย่างเต็มที่ จะทำดีกับเขา อ่อนโยน นุ่มนวลกับเขา ไม่กระด้างหมางเมินกับเขา ขณะเดียวกัน เราก็จะรู้สึกว่าการที่เขายังมีชีวิตอยู่กับเรานั้น แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องมีชื่อเสียงเกียรติยศโด่งดัง ไม่ต้องมีเงินทองมากมาย ไม่ต้องมีบริวารมากก็ได้ เพียงแค่คนที่เรารักยังอยู่กับเราก็เพียงพอแล้ว ยังไม่จากเราไปแค่นี้ก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่โชคดีแก่ตัวเรายิ่งแล้ว การมีสุขภาพร่างกายก็เช่นเดียวกัน ถ้าสุขภาพเรารู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วย หรืออาจจะต้องพิกลพิการ เราจะรู้สึกเลยว่า มีสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด จะไม่ใช้ร่างกายนี้ให้สิ้นเปลืองไปอย่างไร้สาระ มีแต่จะใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ รวมทั้งสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีให้เกิดแก่โลกใบนี้ ขณะเดียวกัน ตอนนั้นยังตระหนักดีว่าการที่เรายังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ดีนี้ ไม่เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่พิกลพิการ ก็ถือได้ว่าเป็นโชคอันประเสริฐแล้ว ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะไม่มีโอกาสได้กระทำอย่างนั้นอีก ถ้ามันเจริญมรณสติ ในแง่นี้เราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น จะพบได้ว่ามีของดีอยู่กับตัว หรือรอบตัวแล้วไม่ต้องแสวงหาหรือดิ้นรนมากไปกว่านี้ก็ยังได้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างโปร่งเบาได้จริงๆ รวมถึงไม่เกิดความประมาทในชีวิตนี้อีกด้วย ขณะเดียวกันก็จะกระตุ้นให้เรานั้นหมั่นทำความดี สร้างบุญสร้างกุศล เจริญมรณสติ จึงไม่ได้ช่วยให้เราไปอย่างทุรนทุราย แต่ยังจะช่วยกระตุ้นเตือนให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่า เวลาก็มีคุณค่าเช่นกัน และทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกต้องไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ หรือดำเนินชีวิตไปในทางที่เสียหายนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ